ลูกไม่ดิ้น ดิ้นน้อยลง ต้องไปหาหมอเลยไหม แม่ท้องที่ท้อง 4 เดือนแล้ว ยังไม่รู้สึกลูกดิ้นเลย หรือใครที่ลูกดิ้นเก่งมาก แต่อยู่ๆดิ้นน้อยลงบ้าง เพราะอะไรมาดูกัน ลูกดิ้นเมื่อไหร่ โดยทั่วไปแล้วลูกในท้องจะเริ่มดิ้นเมื่ออายุครรภ์ประมาณ 16-20 สัปดาห์ โดยอายุครรภ์ประมาณ 20 สัปดาห์ ทารกจะดิ้นประมาณ 200 ครั้งใน 12 ชั่วโมง อายุครรภ์ 32 สัปดาห์ ทารกจะดิ้นประมาณ 575 ครั้งใน 12 ชั่วโมง หลังจากนั้นทารกจะดิ้นน้อยลงเรื่อยๆ และเมื่ออายุครรภ์ 40 สัปดาห์ ทารกจะดิ้นประมาณ 282 ครั้งใน 12 ชั่วโมง กระตุ้นให้ลูกดิ้นได้อย่างไร 1. เปลี่ยนท่าโดยเฉพาะการนอนหงายหรือนอนคว่ำสักครู่ 2. กินอาหารหวานๆแล้วรอสัก 2-3 นาที 3. กดท้องด้านใดด้านหนึ่ง และลองดูว่าเด็กจะกดกลับหรือไม่ค่ะ 4. ดื่มน้ำเย็นจัดๆเพื่อให้เขาตื่น ลูกดิ้นเบาลงหรือน้อยลง ต้องไปหาหมอเลยไหม อันตรายหรือเปล่า ในเบื้องต้นนะคะ ถ้าลูกดิ้นน้อยลง ให้คุณแม่ลองนับใหม่อีกครั้ง ถ้ายังไม่เกิน 10 ครั้งภายใน 4 ชั่วโมง ก็ยังถือว่าเป็นปกติค่ะ แต่ถ้าน้อยกว่านี้อาจจะต้องรีบพบแพทย์ทันที ส่วนคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์มากกว่า 8 เดือน รู้สึกว่าลูกดิ้นน้อยลงกว่าเดิม ถ้าลองตั้งใจนับแล้วยังเกิน 10 ครั้งขึ้นไป ก็ถือว่าปกติอยู่ค่ะ อายุครรภ์มากๆ พื้นที่ในครรภ์เมื่อเทียบกับตัวลูกจะแคบลง ลูกเลยดิ้นไม่เต็มที่ คุณแม่จึงรู้สึกของการดิ้นที่เบาลงได้ค่ะ แต่ในกรณีที่ลูกดิ้นน้อยในระยะที่ควรจะดิ้นมาก ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอยู่เช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอายุครรภ์ได้ 7-8 เดือน ลูกกลับดิ้นน้อยลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะในระยะใกล้ครบกำหนดคลอด หรือเมื่อเลยกำหนดวันคลอดแล้วคุณแม่ยังไม่เจ็บครรภ์เสียที แต่ลูกยังดิ้นดีอยู่ อย่างนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่หากว่าลูกดิ้นน้อยลง หรือรู้สึกว่าลูกดิ้นเพียงไม่กี่ครั้ง ก็ควรรีบไปพบแพทย์ทันที เพื่อตรวจหาสาเหตุที่ลูกดิ้นผิดปกติค่ะ นอกจากลูกไม่ดิ้น อาการอะไรที่บอกว่าทารกอาจเสียชีวิตในครรภ์ 1. อาการคลื่นไส้ อาเจียน แพ้ท้อง คัดตึงเต้านมหายไป 2. น้ำหนักตัวแม่ท้องไม่ขึ้น และบางรายอาจลดลง 3. มีเลือดออกทางช่องคลอด อย่าชะล่าใจ แม่ท้องอย่านิ่งนอนใจ อาจเป็นสัญญาณร้ายลูกตายในท้องได้ ดังนั้นนะคะ เรื่องลูกดิ้นไม่ดิ้นสำคัญมากๆนะคะ สังเกตอาการตัวเองเป็นระยะ แอดมินคนท้อง Everything ขอให้ทุกครรภ์สมบูรณ์ครบ 32 ค่ะ สำหรับคลิปหน้าไม่อยากให้คุณแม่พลาดกับเรื่องคนท้องนอนตะแคงซ้ายดีกว่าข้างขวาจริงหรือ อยากรู้อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย